ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็มาเจอกับช่อง เกษตรไทยสร้างอาชีพนะครับ ครับวันนี้ลงปลูกทุเรียนนะครับก็สิพามาเบิ่งวิธีการปลูกทุเรียน แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ อันดับแรกนะครับเพราะว่า หลุมที่เราจะปลูกนะครับ ก็จะขุดลงนิดนึงทีนี้ผมได้เตรียมดินไว้แล้ว ใส่ขี้งัวกับแกบดำนะครับ มักไว้ หนึ่งถึงสองเดือนนะครับ เขาได้ตำแหน่งที่เขาสิปลูกก็ขุดลงไปเลยครับ ขุดลงบ่ลึกนะครับ ขุดลงประมาณนี้ครับ เอาถุงมาวัดเบิ่ง ให้มันได้ ความลึกให้มัน ให้ถุงมันโผล่นิดนึงนะครับ โผล่ลงไป สาม สามส่วนสี่นะครับ ให้ปากถุงมันพ้นขอบ ขอบหลุมที่เราจะปลูกนิดนึงนะครับ พอได้หลุมแล้วก็ จะมา ใส่เป็น ตัวนี้เป็นผงฮิวมิกนะครับ เป็นผงผงฮิวมิกนะครับ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตามด้วย ตัวนี้เป็นอะมิดาโกจีนะครับ หรือจะเป็น ฟูดาดานก็ได้นะครับหรือว่า สตาร์กันจีก็ได้ครับเป็น ตัวนี้ไว้ขาปวก พวกขาปวกขาหนอนนะครับ พวกแมลงเจาะต้นนะครับ ก็มาเบิ่งครับวิธีการปลูก ลงมากะ กรีด ขนถุงออกนะครับ กรีดนี่เรียวๆเลยครับ แต่ประมาณนี้ครับ ออก เบิ่งว่ามีรากขดหรือเปล่านะครับ ที่ดีแน่ครับได้ต้นพันธุ์มาแบบเขากำลังเปลี่ยนถุงครับ ตัวนี้ถือว่ายังไม่ทันโคดปานใดนะครับ เขาเพิ่งเปลี่ยนถุง ก็เลี่ยมๆออกนิดนึงถ้ามันดำนะครับ ทำนี้ก็พอแล้วครับ นี่ เอาลงไปเลยครับ ก็เร่ง เบิ่งให้ตรง ส่วนหน้าใบ ถ้าเป็นกิ่งกระโดงเขาบ่ต้องนะครับ เขาบ่ต้องหัน ก็ตั้งให้ตรงพอ ถ้าเป็นกิ่งข้าง ก็ให้ น้ำหนาใบ ไปทาง ตะวันออกหรือว่าเบี่ยงไปทางทิศเหนือเนี่ยเพราะว่าภาคอีสาน ลมมันสิตี ตีมาทางทิศเหนือนะครับ ให้มันเฉียงไปทางทิศเหนือนิดๆนะครับ กระถุง ถุงไปนิดนึงเขาก็ดึงถุง กด กดถุง ประมาณนี้นะครับเห็นโผล่ประมาณนี้เขาอะ ขุดดินเข้ามาใส่นะครับ คลิปอาจจะยาวแน่นะครับคลิปนี้ ก็ เฮ็ดให้เบิ่ง ทุกขั้นตอนเลยครับ กะถม ให้มันขึ้นมานิดนึงนะครับ ถมไปเลยครับ โมเมนต์ว่าให้โพแล้วก็ ปล่อยเห็นแก่ไปครับเดี๋ยวมันสิ หากมันสิถูกแดดเผาครับ มันโมเมนต์ภาคใต้ มันต้องปลูกตามตามภาคครับ ถ้าภาคใต้ฝนก็ตกดูนะครับ เขาก็เลยเห็นนั้น อันนี้ครบไปเลยครับ เดี๋ยวดินมันสิยุบลงเซ็ตโตลงอีก แล้วก็ต่อมา ก็จะเป็นนี่ครับ มีท้ายลิกซิลนะครับ เอาปลูกแล้วก็ขาเชื้อไปในตัวครับ นี่น้ำ น้ำ ไอ้ ที่บัวรดน้ำนะใส่ลงไปประมาณ ส่วนหนึ่งกาวครับ ประมาณหนึ่งช้อนชาเอ้ยหนึ่งช้อนโต๊ะ คน เดี๋ยวก็ราดนะครับ อันนี้รอดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ติดแน่นอนแต่ว่า ระยะยาวมันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับ ปลูกว่ายากครับปลูกง่ายแต่ว่าดูแลยากนะครับทุเรียน อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวจะหาคลิปดีๆมาฝากกันเรื่อยๆครับ มีเทคนิคอะไรก็จะมาแบ่งปันกันครับ คลิปนี้ก็จากไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่สละเวลาเข้ามารับชม โอเคครับ